ไอสัตว์ประกาศจากสโมสรมึงเห็นหรือเปล่าไอสัตว์เบอร์ 7อ่ะคริสเตียโนโรนัลโดมาเชลซีแน่นอนนะไอสัตว์ใครที่ไม่เชื่อนะมึงก็ไปดูเองไอสัตว์สโมสรเชลซีไอสัตว์มึงเห็นหรือเปล่าโรนัลโดมาเชลซีเป็นนักเตะเชลซีแน่นอนฤดูกาลหน้านะกูคาดเดาได้ไอสัตว์ แฟนเชลซีดีใจได้เลยนะครับผมบอกเลยนะกูบอกเลยถ้าโดมานะไม่มีทีมไหนสู้ได้ไอสัตว์กูบอกเลยบาร์ซ่าอะไรอะไรนะเปดี้อ่ะโอ้ยสภาพเอาโควาซิชกูไว้อยู่ก่อนไอสัตว์เปดี้เนี่ยบาร์ซ่าเนี่ยไม่ได้โหดอะไรนะเมสซี่เหรอ ไอ้เหี้ยกูบอกเลยถ้าโดบาเชลซีนะยิงยับไอสัตว์แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยอย่าเยอะ จะอวยอะไรนักหนาเนี่ยเมสซี่เนี่ยกูเบื่อไอ้พวกติ่งเมสซี่เนี่ยกูไม่ใช่ติ่งโรนัลโดนะไอสัตว์แต่ถ้ามาเชลซีกูพร้อมเชียร์แต่ตอนนี้ไม่มานะไอสัตว์ แม่งจะอวยอะไรกันเยอะแยะวะไอสัตว์แล้วเจอกันกูโคตรรักเลยโรนัลโดเนี่ยประกาศจากสโมสรจริงๆนะไอสัตว์แค่นั้นแหละ โรนัลโดหมายเลข 7แน่นอนเพื่อนเจอกัน